เรื่องอำนาจสามดุลเนี่ย มันเป็นอำนาจที่คนไทย ไม่ค่อยเข้าใจนะ คนไทยจะเป็นเน้น พรรคไหนได้เสียงข้างมาก แล้วก็ต้องได้จัดตั้งรัฐบาล แล้วท่านก็จะ ยอมเชื่อเขาไปหมด ให้เขา ลากจูงไปไหนก็ไปอย่างเงี้ยนะเป็นรัฐบาลไง แต่อำนาจสามดุลที่ผมพยายามจะอธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจ อันเนื่องมาจากท่านได้อำนาจเนี่ยจากรเจ็ด ได้มาแล้ว แต่ท่านไม่เคยได้ใช้สักครั้งเลย ครั้งแรกยังไม่เคยได้ใช้เลยนะครับเก้าสิบปียังไม่เคยได้ใช้นะมันนานมาก การที่เข้าคูหาเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ใช้อำนาจธิปไตยนะครับท่านไม่ได้สั่งอะไรเลยอำนาจเนี่ยเป็นอำนาจสั่งการนะอำนาจธิปไตย ออกคำสั่งนะครับเป็นคอมมานด์นะฮะสั่งการลงไป ต้องปฏิบัติ แต่ที่ท่านเข้าคูหาเลือกตั้งนะท่านไปเลือกไปเลือกเก้าอี้เลือกเก้าอี้ ให้ลูกน้องโจรในสูตรนั่ง นะแล้วท่านก็นั่งดูเขา เล่นการเมืองน้ำเน่ากันเท่านั้นเองอ่ะไม่ได้ใช้อำนาจธิปไตยเลย ตรงนี้แหละที่อยากจะพูดกับคนไทยให้เข้าใจรู้เรื่องเกี่ยวกับอำนาจสามดุลที่ท่านมี โดยที่หน่วยงานอื่นๆไม่มีใครมีเท่ากับประชาชนประชาชนมีมากที่สุด นะ มีมากที่สุดทีนี้ประเทศไทยเนี่ย เขาแบ่งอำนาจของท่านเนี่ย ไปให้ สามดุลแบ่งออกเป็นสามดุลอำนาจที่ท่านมี จริงๆนะท่านมีอำนาจเต็มร้อยแล้วเรียกว่าอำนาจสามดุล นะ คือดุลละ สาม สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์มั้งใช่ไหมมันจึงจะครบหนึ่งร้อยเออท่านมีอำนาจธิปไตยอ่ะ หนึ่งร้อยแต่ว่าต้องแบ่งไป สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ให้กับประธานรัฐสภา แบ่งอีก สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ให้กับนายก แบ่งอีก สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ให้กับประธานรัฐสภา ทั้งหมดก็หมดละท่านหมดละเนี่ย รัฐธรรมนูญเขาแบ่งไปให้ นะแต่ตัวท่านมีสาม นะ ทีนี้ ท่านมีสามเนี่ยไม่ใช่ว่าแบ่งไปให้ประธานรัฐสภาแล้ว ท่านหายไป สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นายกอุ๊งอิ๊งได้ไปอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ท่านก็หายไปอีก สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่แบบที่ท่านเข้าใจอย่างนี้นะเพราะอำนาจนี้ไม่ใช่อำนาจ เป็นสิ่งของที่ว่าเมื่อตัดไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลืออยู่แค่ หกสิบหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราเข้าใจอย่างนี้ เมื่อตัดออกไปมันก็จะเหลือ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ที่เราให้เขาไปแล้วเราเหลือแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ทำอะไรไม่ได้ ท่านจะเข้าใจเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ จงนึกถึงลิขสิทธิ์ จงนึกถึงลิขสิทธิ์เหมือนกัน ท่านเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยท่านมีอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวินาที ไม่มีหมด ตลอดชีวิตท่านไม่มีหมด มีอยู่ทุกวินาที เข้าใจแจ่มแจ้งยัง เพราะมันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นพิซซ่าที่แบ่งไปอ้าวแบ่งแบ่งเป็นสามส่วนเอาแกเอาไปส่วนหนึ่งไปให้ประธานรัฐสภากิน อีกส่วนหนึ่งให้นายกอุ๊งอิ๊งกิน อีกเหลืออีกหนึ่งส่วนให้ประธานศาลกินหมดแล้วฉันไม่มีแล้วท่านท่านเข้าใจอย่างนี้นะเข้าใจว่าอำนาจอธิปไตยมันเป็นสิ่งของแต่มันไม่ใช่สิ่งของ มันเป็นอำนาจที่อยู่กับท่านตลอดกาลตลอดไปไม่มีหมด ไม่มีหมดแล้วยังไม่พอยังตลอดกาลตลอดไปท่านเข้าใจนี่ไหมฟังชัดไหมนี่ภาษาไทยฟังรู้เรื่องอยู่แล้วนะถ้าท่านเป็นท่านเป็นคนไทย ท่านฟังรู้เรื่องแน่ ว่าอำนาจเนี่ยไม่มีหมด มีอยู่ทุกวินาที มีตลอดกาลตลอดไป มีไม่หมด แล้วส่งมอบให้ลูกหลานต่อไปได้สมมติท่านเสียชีวิตไปแล้วลูกหลานท่านที่เกิดมามันก็เอาอำนาจอธิปไตยไปใช้ต่อ เพราะมันอายุสิบแปดแล้วมันได้ใช้แน่นอน เข้าใจยังทีนี้เรื่องอำนาจอธิปไตย ซึ่งเป็นอำนาจสามดุล อำนาจสามดุลนะแต่ประชาชนไม่ได้ใช้เลย เพราะ หนึ่งไม่รู้วิธีใช้สองรัฐธรรมนูญไม่ให้ท่านใช้ อ่ารัฐธรรมนูญเขาเอาเอาไปให้ประธานรัฐสภาแต่การให้เนี่ย ให้สิทธิ์ รัฐสภาไป ให้สิทธิ์ ให้นายกไปให้สิทธิ์ประธานศาลไปเพื่อไปตัดสินเพื่อไปทำงานให้สิทธิ์เพื่อไปทำงาน เพื่อถ่วงดุล อำนาจ ของประเทศให้มันทำงานเดินเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง เขาให้สิทธิ์เพื่อไปทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและต่อประชาชนเนี่ยให้สิทธิ์ไป แต่ประชาชนมีอยู่ทุกวินาที ไม่มีหมดไม่มีหายมีอยู่ทุกวินาทีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ แต่อยู่ในกับบัตรประชาชนเนี่ยอยู่บัตรประชาชน ซึ่งท่านก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่มันมาได้ยังไงมันมีไงมันไม่รู้มันไม่เข้าใจ ท่านท่านพยายามทำทำตัวเป็น ปวดหัวทำตัวเป็นหัวหลีกลี่หนีปัญหาขี้เกียจรับรู้ขี้เกียจรับทราบ ไอ้อย่างเงี้ยไม่สนไม่สนไม่แคร์อย่างเงี้ย no สน no care อย่างเงี้ยประเภทนี้อย่างงี้ไม่ใช่คนไทยตัวจริงคนไทยตัวปลอม เพราะผมกำหนดให้คนไทย ตัวจริงต้องไปลงทะเบียนนะคุณต้องลงทะเบียนเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะใช้อำนาจอธิปไตยเอง ถ้าท่านไม่ลงทะเบียนไม่ได้ใช้ท่านเป็นคนไทยตัวปลอมตกหมดสิทธิ์ จะไม่ได้รับสิทธิ์เป็นคนไทยเลยนะเพราะฉะนั้นต้องตื่นรู้กันทุกคน หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ต้องรีบตื่นตัวด่วนเด็กอายุสิบหกเนี่ยอีกสองปีก็ต้องมาใช้อำนาจอธิปไตยแล้วต้องตื่นตัวเลยแสดงตัวแสดงตนต้องการระบบระบอบการปกครองใหม่ไม่เอาละของของพ่อของแม่ของปู่ย่าที่ใช้กันมาหนูไม่เอาหนู ยกเลิกไม่ไม่ใช้เลยนะต้องการให้เด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้ นะเด็กต้องรวมตัวกันจัดตั้งแล้วนะรุ่นใหม่นะประกาศติดธงเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ติดธงเนี่ย ธงลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจคือครอบครัวของเด็กนั่นเอง ฉันและเด็กก็อยู่ในครอบครัวและเด็กก็โตเป็นผู้ใหญ่ต้องมาใช้อ่ะ เด็กหลีกลี่หนีไม่ได้ต้องมาเจอมาเจอต้องมาใช้ในอำนาจอธิปไตย แต่ถ้าเกิดยังใช้แบบที่เป็นอยู่นี่มันโอ้โหเด็กต้องปฏิเสธ ต้องใช้ของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่เขาจะใช้อำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง ซึ่งใช้อำนาจสามดุล แต่ที่นี้สามดุลของประชาชนเนี่ย ประชาชนเนี่ย จะเอาอำนาจสามดุลตัวเองเนี่ย ใส่ไปในใบแสดงเจตจำนงอ่ะ เพราะทุกคนต้องส่งใบแสดงเจตจำนง ส่งไปเลยในใบแสดงเจตจำนงเอาบัตรประชาชนไปวางในใบแสดงเจตจำนงแล้วถ่ายซีร็อกซ์แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องแล้วก็ส่งมอบให้กับ พระวัดต่างๆเขาจะรวบรวมแล้วก็ส่งให้กับองค์การตำบลมหาอำนาจองค์การตำบลมหาอำนาจส่งมอบให้กับสัสดี ที่จะทำงานร่วมกับจิตอาสาที่เป็นผู้ศรัทธาพระเจ้าตาก ก็จะมาร่วมนะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นภาพนะเสร็จแล้ว สัสดีจังหวัดก็จะรวบรวมส่งไปให้ อา องค์การเอ้ยส่งไปให้ขบวนกู้ชาติพระตักสองนั่นเองนะสัสดีนำพาไปนะนำพานำพาชาวบ้านไป นะที่ที่ของตำบลนั้น ของจังหวัดนั้นนะพาไปมอบให้กับ ขบวนกู้ชาติพระตักสองซึ่งขบวนกู้ชาติพระตักสองจะมีสิบทีม ท่านอยากจะร่วมสิบทีมนี้ท่านก็สมัครเข้ามาเลยโดยเฉพาะท่านเป็นฟลูเอนเซอร์ ท่านที่จับได้ได้ทันท่านที่มีชื่อเสียงท่านที่เป็นนักต่อสู้ท่านที่เป็นนักปลุกระดมท่านที่เป็นนักอะไรกันแล้วแต่หรือจะเป็นนักการเมืองน้ำดีก็มาที่นี่เลย นักการเมืองน้ำเลวไม่ต้องมา <laughs> ถึงมาก็ทำตัวเลวไม่ได้ต้องทำตัวดีอยู่ดี นะเพราะที่นี่มันเป็นการเมืองน้ำดีไม่ใช่การเมืองน้ำเลว เพราะฉะนั้น เมื่อมาแล้วเนี่ยต้องทำตามสิบ สิบทีมเนี่ยซึ่งมีวาระให้ทำอยู่แล้ว นะ เป็นอย่างนั้นนะฮะ ทุกคนต้องทำตามสิบทีมนั้นนะครับเป็นแบบนี้ ทีนี้พอพอมาปุ๊บท่านสมัครเนี่ยได้ค่าตัวอยู่แล้ว ตั้งแต่สี่ร้อยล้านถึง หนึ่งพัน ล้าน ถ้าท่านยังทำอยู่เหมือนเดิมจับได้ไล่ทันเปิดเผยประชาชนได้รู้จัก ท่านก็ทำแค่ตรงนั้นเองมันไม่เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อสังคมต่อประชาชน เพราะฉะนั้นท่านต้องมาสมัคร นะเพจดังๆทั้งหลายต้องมาสมัครครับ นะ ท่านอย่ามารังเกียจคนพูด นะ ท่านสมัครท่านทำตามหลักการนะ นะอย่าไปดูที่ตัวคนจงดูที่หลักการนะ หลักการนั่นแหละมันเป็นของจริงของแท้แล้วท่านก็ทำตามหลักการก็โดยมาสมัคร พอพอสมัครเราจะได้อำนาจสามดุลจากประชาชนไงเพราะประชาชนจะมอบอำนาจสามดุลนี่แหละให้ เออให้กับ ขบวนกู้ชาติประสองขบวนกู้ชาติประสองก็นำไป รื้อล้างประเทศไทยได้และสร้างประเทศไทยใหม่ เพราะฉะนั้นอำนาจสามดุลเนี่ยคนไทยต้อง ต้องพูดให้รู้เรื่องต้องเข้าใจอ่ะเดี๋ยวท่านอย่าไปหลงฟังนะเออไอเสียงข้างมากเสียงของ เสียงเลือกตั้งนะไม่ใช่นะฮะไอเสียงเลือกตั้งมันหนึ่งมันเมคได้ แล้วแล้วอย่างมันได้มามันไม่มีอำนาจสามดุลนะมันแค่ ได้สิทธิ์ก็ได้มีเก้าอี้นั่งนั่นเอง ได้มีเก้าอี้นั่งแล้วก็เก้าอี้จำนวนเท่าไหร่ของพรรคไหนเท่าไหร่ไปแบ่งสัดส่วนกันอีกเพื่อจะตั้งรัฐบาลพอตั้งรัฐบาลรัฐบาลนั้นก็มีอำนาจแค่ ดุลเดียว ต้องไป คือ คือตัวนายกนะมีหนึ่งดุล ส่วนสสนะมีอีกหนึ่งดุลอยู่อยู่ฝั่งนิติบัญญัติอยู่ฝั่งรัฐสภาก็มีแค่สองดุลนั่นเอง เนี่ยทั้งทั้งนายก ทั้งสสทั้งหลายมีแค่สองดุล สองดุลเท่านั้นเองนะ แต่ประชาชนทุกคนมีสามดุลและส่งมอบในใบแสดงเจตจำนงและใบแสดงเจตจำนงรวบรวมได้สี่สิบล้านใบประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแค่ดุลอำนาจประชาชนก็เหนือกว่าแล้วแล้วไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงโอ้โหมันเหนือยิ่งกว่ารัฐธรรมนูญอีกรัฐธรรมนูญก็ไม่อยู่ เพราะประกาศกฎหมายความมั่นคงเมื่อไหร่รัฐธรรมนูญไม่อยู่อะรัฐธรรมนูญไปเลย เข้าใจยังเห็นภาพยังท่านเข้าใจภาพนี้ให้แจ่มแจ้งนะประชาชนชาวไทยทุกท่านท่านเป็นหลงทิศหลงทางอยู่กับพรรคไหนได้เสียงข้างมากเชียร์พรรคนั้นแล้วก็เสิร์ฟยอมเสิร์ฟยอมพรรคนั้น จริงๆไม่ใช่นั่นคือ กลไกเทคนิคทางด้านการเมืองที่เขาต้องการปกครองประชาชนแต่ของผมนี่ต้องการให้ประชาชนปกครองตนเอง การที่ท่านจะปกครองตนเองท่านต้องเข้าใจดุลอำนาจให้ถูกต้องก่อนว่าท่านมีสามดุล นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งมีดุลเดียวประธานสภามีดุลเดียวและสองดุลนี่มันทำงานออกกฎหมายกฎหมายออกโปรเจกต์ต่างๆนะให้ประชาชนได้รับผลจากโปรเจกต์นั้นนะอย่างเงี้ยมันมีแค่สองดุลนี่เอง แต่ประชาชนมอบสามดุลให้กับขบวนกู้ชาติสองดังนั้นขบวนกู้ชาติสองจึงมีอำนาจมากกว่ารัฐบาล มีตั้งสามดุลเพราะนั้นรีบมาสมัครดุลดังนั้นท่านที่จับได้ไล่ทานเพจดังๆทั้งหลาย นะที่จับได้ไล่ทานนะ ท่านไม่ต้องไปทำแบบเดิมท่านจงมาที่นี่มาเป็นขบวนกู้ชาติสองเพราะท่านได้สามดุลท่านยังจะไปรื้อล้างประเทศไทยได้สร้างประเทศไทยใหม่ ไม่ต้องไปง้อพวกรัฐบาลรัฐบาลไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยพวกนี้ ท่านทำหน้าที่ ตาม ตามไอ้ทีมที่ท่านเลือกอ่ะมีสิบทีมอ่ะท่านก็พัฒนาประเทศไปสิบทีมเลยแล้วดูแลก็ดูแลแค่สามกระทรวงเก่ากระทรวงใหม่อีกหนึ่งกระทรวงเป็นสี่สี่กระทรวงก็ดูแลง่ายแถมมีอำนาจสามดุลจึงแก้ปัญหาได้เร็วไวทันทีต้องแบบนี้สิครับจึงจะเป็นคนจับได้ไล่ทันคนดีของชาติของบ้านเมืองขอเชิญท่านที่จับได้ไล่ทันรู้ทันกลเกมทั้งหลายของพวกพรรคการเมืองท่านต้องมาเอาเอาอำนาจสามดุลครับ ถ้าไม่มีอำนาจสามดุลท่านแก้ไม่ได้หรอกครับประเทศก็จะวนอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้จะรื้อล้างเขาได้หยุดเขาได้นะเขาก็สร้างทีมใหม่แล้วก็เดินวงจรเก่าเหมือนเดิมถ้าท่านก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่แบบแบบอะไรวะมันยังกลับมาวนลูปวนฟื้นมาอีกเหรอเอ้ยมันมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วจนกระทั่งประเทศมันเสียเซลล์เสียขวัญกันหมดตอนนี้เสียหมดละเสีย self ไปหมด นะเพราะศาลก็ ไปอยู่ในกรอบของนิติบัญญัติเขียนกรอบไว้ให้ตัดสินก็ตัดสินไปตามกรอบบัญญัติซึ่งผิดครับ ไม่ถูก <laughs> ประเทศไทยทำผิดกันอยู่ผิดโต้งๆผิดที่เห็นผิดชัดเนี้ยอย่ารักษาประเทศไทยเอาไว้เพราะมันเป็นประเทศไทยถูกปลอม มาตรฐานก็ไม่ได้เรื่องไม่ดังนั้นประชาชนทุกคน ท่าน จงแสดงความเสียใจ ไปวางพวงมาลีดไอ้พวงหลีดพวงมาลัยที่ไหนก็ได้ นะ เป็นการวางพวงมาลัยพวงหลีดให้แก่ประเทศไทยถูกปลอม จัดได้เลยทุกตำบลจัดได้เลยทุกตำบลทุกอำเภอจัดได้นะ วางเลย นะ ผมอยากให้กองทัพไทยร่วมกับประชาชนร่วมด้วยนะ วางพวงหรีดอะสีดำอะ ไว้อะไรกับประเทศไทยตัวปลอมที่มันจะต้องสิ้นสุดจบลง เพราะกองทัพไทยต้องทำงานคู่กับลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจครับเออ ก็จัดทำโดย สถานีอำเภอ นะหรือจังหวัดนะ แล้วก็ชูธงนี้ทหารก็ถือธงนี้กันสวน เหมือนสวนสนามทหารมาทั้งค่ายเลยถือธงนี้กันทุกคนให้เห็นชัดเจนว่า แข็งแกร่งจริงจังยิ่งใหญ่ ทหารสนับสนุนลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อจะสร้างประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง